สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างานขุดมันเหมือนเดิมนะพี่น้อง พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณ นู้นแหละครับ อยู่ที่ฝั่งนู้นแหละครับ12 ไร่ครับ พื้นที่ครับ อยู่ที่12 ไร่ครับ มากับฟอร์ด 6640 เหมือนเดิมครับ ตัวแรงของเสียมืดครับ หน้างานนี้ก็น่าจะขุดเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง เพราะว่า หาคนงานไม่ได้นะครับ เสียมืด เพราะว่าคนงานก็ตัดอ้อยครับ หาคนงานได้น้อยครับ วันนี้ก็มาขุดรอแต่เช้าเหมือนเดิมครับ ตอนเช้าต้องเอารถออกมาทุกเช้านะพี่น้อง ทุกเช้าครับ เอามาขุดรอไว้ครับ ขุดรอแล้วก็ ขับรถไปเอาอีแตนครับ แล้วก็มารอคนงานครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่มีคลิปลงมาโอ้หลายวันแล้วนะพี่น้อง ก็คิดถึงอยู่นะครับ อยากมีคลิปลงเรื่อยๆครับ ให้พี่น้องได้ดูครับ ก็ติดภารกิจครับหลายอย่างครับ ติดงานตัวเองครับ แต่ว่างานเสียมืดก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้อง ก็วันไหนว่างเดี๋ยวผมก็ตาม ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ นานๆทีครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มัวแต่ทำแต่ของตัวเองครับ งานไร่ครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปครับ รถซื้อมาได้3 ปียังจิกนะพี่น้อง3 ปีจะเข้าสู่ปีที่4แล้วครับ มันก็เป็น ตอไม้ยางเก่าครับ ต้องขุดช้าๆไปเรื่อยๆครับ ถ้าจะขุดเกียร์หนึ่งเหมือนพื้นที่ธรรมดาขุดไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่ธรรมดาก็ไม่มีตอไม้ยางครับ อันนี้ยกทับร่องเก่าของยางเลยนะครับ ของตอไม้ยางครับ ก็เลยจะขุดยากนิดหน่อยครับ ต้องใช้ โลซีครับในรอบเครื่องต่ำๆครับไปเรื่อยๆครับ ปีนี้ก็ราคามันตกต่ำนะพี่น้อง ก็เอาใจช่วยครับ สำหรับ อาชีพเกษตรกรเราครับ หัวมันก็เป็นหัวดีอยู่นะพี่น้อง หัวมันครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าราคาปีนี้ไม่ ตอบโจทย์นะพี่น้อง ราคาก็แค่ตันละ 2,000 ครับ บ้านพี่น้องตันละเท่าไหร่ครับ แถวเขตนี้แค่ 2,000 ครับ ก็ถ้าเป็นรถไถตัวเองหรือที่ตัวเองก็พออยู่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงวดรถไถที่ ยังไม่ เป็นของตัวเองก็หนักหนาอยู่นะครับ กับค่าเช่าที่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นรถไถของตัวเองเป็นที่ของตัวเองด้วยครับเสี่ยมืดครับก็พอไปได้ครับ รอบเครื่องต่ำๆประหยัดน้ำมันครับ 6640 นี่ถือว่าเป็นรถที่ยังใช้ดีนะพี่น้อง เป็นรุ่นในตำนานที่คนยังยอดฮิตนะพี่น้อง 6640 6610 ครับ 6,600 ครับ รุ่นนี้ครับ 5,000 ครับ เป็นรถที่ทนทานครับใช้งานดีด้วยครับ อัตราการกินน้ำมันก็ไม่แตกต่างกับรถใหม่หรอกพี่น้อง รถใหม่ๆออกมาแต่ศูนย์นี่ก็ อัตราการกินน้ำมันก็สูสีกันครับ ไม่ใช่ว่ารถหลายปีจะกินน้ำมันเสมอไปครับ ก็ประหยัดน้ำมันดีเหมือนกันครับ ผมก็ใช้งานมา ก็2 ปีนิดๆแล้วรถผมก็ถือว่าประหยัดน้ำมันดีครับ รถเสี่ยมืดคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันดีครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมีนะพี่น้อง ถามหาปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมีครับสำหรับฟอร์ดนี่ถือว่าเป็นรถที่แข็งแรงแข็งแกร่งครับพี่น้อง ปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ก็รถไถนี่ก็ใช้งานยาวๆครับปัญหาจุกจิกก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเกี่ยวนี่ก็โอ้ ผมเห็นในบ้านนี่ออกมา3 ปีก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ 3-4 ปีครับ เริ่มจะได้ซ่อม หนักๆแล้วนะครับ แต่ว่ารถไถนี่ผมเห็นออกมา ใช้งานไปเลยครับ 5-6 ปีครับ เปลี่ยนถ่ายแต่ของเหลวครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ทนทานอยู่นะครับ รถไถครับเขาก็ออกแบบมาดีนะครับ ช่วงนี้ก็ดูงานเบาๆไปก่อนครับสำหรับหน้างานขุดมันครับ ก็หน้าแล้งตกมาก็เดี๋ยวก็ได้รื้อคันนาเดี๋ยวก็ได้ ปรับที่นาครับ หน้าแล้งเดี๋ยวก็มีมาครับ แต่ว่าถ้าจะทำหาหน้างานโหดๆเหมือนแถวอื่นน่าจะไม่มีแล้วครับ น่าจะไม่มีครับเพราะว่าแถวนี้เขาก็ใช้แต่แมคโครครับหน้างานพวก หรือตอไม้ใหญ่ๆพวกต้นไม้อย่างนี้ครับมีแต่แมคโครนะครับ ขุดนาพวกแปลงใหญ่ๆครับแถวเขตบ้านผมก็มีแต่แมคโครครับ ก็เลยไม่มีหน้างานโหดๆให้พี่น้องได้ชมครับ แต่ว่าเป็นหน้างานที่รถไถทำง่ายครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็แบบนี้ก็รักษารถเราได้นานนะพี่น้อง ดีกว่าไปเจอหน้างานแบบโหดๆครับ หน้างานแบบนั้นก็รถไถก็อยู่ไม่ได้นานครับก็ได้ซ่อมครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ